สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวฮัสนาเจงเงาะ ชั้นปวสหนึ่งแผนกการบัญชีค่ะ
ดิฉันนางสาวโซเฟียสาและ นักศึกษาชั้น ปวส หนึ่ง แผนกการบัญชีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยการอาชีพรามัน วันนี้จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ในผลงานที่มีชื่อว่า น้ำพริกบูดูแห้งค่ะ
จากการศึกษาค้นคว้าถึงการผลิตบูดู ผู้บริโภคในครัวเรือนมักจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ได้รับการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษ โดยในสมัยก่อน ชาวอำเภอสายบุรี มีอาชีพประมง โดยผู้ชายมีหน้าที่ออกทะเลไปหาปลา ส่วนผู้หญิงมีหน้าที่เป็นแม่บ้าน เมื่อผู้ชายกลับมาจากทะเลก็จะได้ปลาทะเลมาจำนวนมาก จนบางครั้งก็บริโภคไม่หมด จึงคิดวิธีการถนอมอาหารโดยการนำปลามาหมักกับเกลือ ซึ่งจะใช้ปลาทุกชนิดที่บริโภคไม่หมดนำมาทำบูดูค่ะ จึงเป็นที่นิยมของคนชายแดนใต้ คนมาลายู ในมาเลเซีย อินโดนีเซีย และไปอีกทั่วโลกทั่วถึงค่ะ จึงเป็นแนวคิดและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษา ได้คิดค้นพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่า โดยอาศัยการผ่านกรรมวิธีแบบวิทยาศาสตร์ และการทดลองอยู่หลายครั้ง สุดท้าย ประสบความสำเร็จเป็นน้ำพริกบูดูนั่นเอง
ประโยชน์และคุณลักษณะนะคะ น้ำพริกบูดูแห้ง เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่สามารถเพิ่มรายได้และเป็นรายได้ให้กับชาวบ้าน ถือได้ว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่สามารถพัฒนาและต่อยอด เช่น เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ได้นาน เป็นของฝากได้ดี สามารถพกพาได้ง่าย บรรจุภัณฑ์ก็สวยงาม สามารถนำไปยังต่างประเทศหรือที่ไกลๆได้สะดวกค่ะ เนื่องจากส่วนผสมของน้ำพริกบูดูมีสมุนไพร ปริมาณของน้ำบูดูก็ไม่มากนัก จึงทำให้มีกลิ่นของบูดูไม่มากจนเกินไป เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางในต่างประเทศหรือที่ไกลๆ และเป็นผลงานที่สนองนโยบายพัฒนาประเทศด้านเทคโนโลยีไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ให้เป็นอย่างดีค่ะ A very good morning to Honorable Judges. My name is Hasnah Jengo.
My name is Ilham Baji. My name is Sophia Saleh.
We from Raman Industrial and Community Education College. Today we would like to present an invention about dry ferment fish sauce Southern style budu, chili paste.
Abstract from the research on making a fermented fish sauce Southern style budu found that household consumer tend to unanimously say that getting inherited from ancestors. In the past, people of Saiburi District, Pattani Province, they, they work in fishery, men having the duty to go to fish in the sea and women with house. When the men return from the sea, obtain a large number of fish. Sometimes they cannot eat it all. Therefore, they invent a method for preserving food by marinating fish with sauce which will use all kinds of fish that cannot be consumed. Fermented fish sauce Southern style budu is popular with people in the southern border, Malayu people and people in Malaysia, Indonesia and around the world. This is the concept and idea of students to invent and develop the product having a more value through the scene, design and experiment process in many times. Finally, they can make a dry ferment fish sauce Southern style budu chili paste successfully.
Benefits. It is a new product that can increase income as an additional income for people. It is a new knowledge sometimes to be proud leading to product development such as um, keeping longer time product easy to carry and be a souvenir because of beautiful package. This product is made from many herb ingredients and contain a few of fermented fish sauce, Southern style budu, that is no smelly and suitable for travelers who going on board lastly. This product is served and national development policy in fight of technology for Plano. This is dry fermented fish sauce Southern style budu chili paste. Thank you.
Thank
ปลาซาบะย่าง เครื่องแกงคั่วกลิ้ง น้ำตาลแว่น เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ต้มแขก แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็วัตถุดิบวัตถุดิบหลักก็คือบูดูค่ะ
การทำน้ำพริกบูดูแห้งนะคะ อันดับแรกให้เราตั้งกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่วัตถุดิบหลักของเราคือน้ำบูดูที่ต้มสุก ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้น ใส่เครื่องแกงคั่วกลิ้ง ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ค่ะเมื่อเคี่ยวน้ำบูดูของเราแล้ว จากนั้นตามด้วย ส้มแขกนะคะจำนวนสิบสองชิ้นค่ะ เพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวของน้ำบูดูเรานะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลแว่นจำนวนสองแว่นค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ จากนั้นก็เคี่ยวทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
และนี่คือน้ำพริกบูดูแห้งของเรานะคะ จะรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือเครื่องเคียงต่างๆ ตามที่ต้องการค่ะ
และวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ